พาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนอกห้องเรียนของน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากันบ้างค่ะ ก็ได้เปิดโลกทัศน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ การผลิตสื่อโทรทัศน์ณ NBT YALA ค่ะ วันนี้ค่ะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานางสาวอุทัยวรรณเดชสิงห์โสภาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะมอบหมายให้นางสาวพิกุลทิพย์ยุรพันธ์นักศึกษามวลชนสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาและเจ้าหน้าที่บุคลากรค่ะให้การต้อนรับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชามลายูเพื่อธุรกิจค่ะโดยมีอาจารย์และก็นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 42 คน ซึ่งนักศึกษาก็จะได้ชมนะคะการผลิตรายการสดดีกดากอปี พร้อมรับฟังบรรยายกระบวนการผลิตรายการสด และทดสอบการประกาศข่าว เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนเรียนรู้ และนำมาประยุกต์ใช้ในรายวิชาภาษามลายู ในสื่อวิทยุโทรทัศน์ก่อให้เกิดประโยชน์ในการเรียนต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ ในส่วนของช่องทางนะคะการติดตามรับชมรายการจาก NBT YALA คุณผู้ชมก็สามารถนะคะที่จะรับชมผ่านทางทีวีดิจิตอลช่อง 11 NBT South หรือสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook ค่ะสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา หรือชมผ่าน YouTube TikTok และ Instagram ค่ะ ของ NBT YALA ได้เช่นเดียวกันค่ะ